เรามาตามข่าวสารของไคฮาแวร์ตซ์ของสิงห์บลูเชลซีกันหน่อยนะครับ โอ้โห ตอนนี้มีรายงานว่าเรอัลมาดริดอยากจะได้ไคฮาแวร์ตซ์นะครับ แล้วเชลซีไม่ขวางด้วยนะฮะว่าฮาแวร์ตซ์จะย้ายทีมนะ โอ้โห มาตามกันหน่อยครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจากลูกพี่ใหญ่อย่างฟาบริซิโอโรมาโนเลยนะครับ บอกว่าไคฮาแวร์ตซ์กำลังตกเป็นเป้าหมายของเรอัลมาดริดจริงๆ บอกเลยยืนยันว่าเรอัลมาดริดอยากได้ไคฮาแวร์ตซ์และอยากได้มากๆเลยนะครับ เพราะว่าเขาเป็นดาวเตะสารพัดประโยชน์ของสิงห์บลูเชลซีและอยากเอามาจริงจัง ตอนนี้เรอัลมาดริดนะครับตกเป็นข่าวว่ากำลังมองหาดาวยิงคนใหม่มาเสริมทัพในฤดูกาลหน้าท่ามกลางกระแสข่าวเรื่องอนาคตของคาริมเบนเซม่าที่อาจจะย้ายทีมออกไป ตอนแรกครับสื่ออย่างมาก้ารายงานว่าไคฮาแวร์ตซ์เนี่ยเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่เรอัลมาดริดอยากจะได้ตัวมากๆเลยครับล่าสุดลูกพี่อย่างโรมาโนออกมาตอกย้ำอีกรอบนึงบอกเลยว่ากุนซืออย่างคาร์โลอันเชลติเนี่ยชื่นชอบไคฮาแวร์ตซ์เป็นอย่างมากนะครับเราต้องบอกว่าดาวยิงทีมชาติเยอรมนีอย่างฮาแวร์ตซ์เองย้ายมาจากเลเวอร์คูเซ่นครับค่าตัว72ล้านปอนด์เมื่อปี 2020 ฤดูกาลนี้ยิงไปแค่ 9 ประตูจากการลงสนาม 47 เกมรวมทุกรายการนะครับแต่ถึงยังไงก็ตามเขาก็ยังได้รับความสนใจจากเรอัลมาดริดอยู่ดี มาฟังสิ่งที่ลูกพี่โรมาโน่ได้พูดไว้ใน YouTube หน่อยเขาบอกว่า เรอัลมาดริดเนี่ยชื่นชอบไคฮาแวร์ตซ์จริงๆนะเขาเป็นหนึ่งในชื่อที่เรอัลมาดริดพูดถึงในการประชุมภายในที่มีคาร์โลอันเชลติแล้วก็สมาชิกในบอร์ดบริหารเข้ามาให้ข้อมูลกับฟลอเรนติโนเปเรสมาดริดเองเนี่ยเชื่อว่าไคฮาแวร์ตซ์เป็นผู้เล่นตัว create เกมมีทักษะที่เรอัลมาดริดยังขาดอยู่ การที่มาโกอาเซนซิโอเตรียมย้ายออกจากสโมสรดังนั้นผู้เล่นตัว create เกมเนี่ยจึงมีความสำคัญมากแถมเขายังเล่นได้หลากหลายตำแหน่งยืนหน้ากองหน้ายืนเป็นหน้าเป้าก็ได้ในสถานการณ์ฉุกเฉินรวมถึงปีกด้วยปัจจัยสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือกุนซืออย่างคาร์โลอันเชลติชื่นชอบฮาแวร์ตซ์มากๆมองว่าเป็นนักเตะที่เก่งมากเขาเป็นแฟนตัวยงของไคฮาแวร์ตซ์มานานแล้วและทางเชลซีเองก็เปิดกว้างในการเจรจาเรื่องของไคฮาแวร์ตซ์เพราะว่าไคฮาแวร์ตซ์เองไม่ได้อยู่ในสถานะที่แตะต้องไม่ได้เหมือนกันรายงานข่าวบางสำนักจากสเปนอ้างพูดถึงเลยว่าเรื่องการยืมตัวอย่างนั้นอย่างนี้หรือยืมตัวมีออปชั่นซื้อขาดมันไม่ใช่อย่างนั้นนะเชลซีต้องการเงินจำนวนมากสำหรับผู้เล่นคนสำคัญของพวกเขาอย่างไคฮาแวร์ตซ์อันนี้คือสิ่งที่โรมาโน่นะครับได้ออกมาพูดใน YouTube ของเขาว่า เรอัลมาดริดนะให้ความสนใจไคฮาแวร์ตซ์จริงๆและเหมือนคาร์โลอันเชลติเนี่ยชื่นชอบเป็นอย่างมากนะครับแถมเชลซีเองก็ไม่ได้ปิดโอกาสในการเจรจาเรื่องของไคฮาแวร์ตซ์ในเรื่องของการย้ายทีมนะครับมีความเป็นไปได้ถ้าได้ราคาที่มันเหมาะสมอะไรอย่างนั้นโอ้โหต้องมาตามครับว่าอนาคตของไคฮาแวร์ตซ์กับสิงห์บลูเชลซีจะเป็นยังไงต่อไปครับแต่เรอัลมาดริดอยากจะได้นักเตะสารพัดประโยชน์คนนี้ครับ